สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ครับ สำหรับภาษาอีสาน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เด้อมื้อนี้ผมจะมารีวิวรถไถ คูโบต้ารุ่น L3408Di ครับ รถคันนี้เล่มทะเบียนนะครับ มีเล่มทะเบียนปี 2552 นะครับผม ก็เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับ ยางหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ จะใช้เป็นเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยางใหม่ฮะเป็นซูเปอร์สโตนครับ ตัวเครื่อง สีผิวเครื่องยนต์ ท่อนเกียร์เดิมๆเลยนะครับ ยางหลัง อันนี้ถือว่าดอกยังสวยอยู่นะครับ ดอกลึก เนี่ยดอกยังดูลึกอยู่ มาดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายทางร้านเก็บสี ให้ใหม่ครับผม สีเดิม มีรอยดำๆเดิมๆครับ ก็พ่นใหม่สวยครับ ใส่ไฟท้ายให้ใหม่สองข้าง ยางหลังยางคู่หลังยางดีนะครับยางใหม่เลย ครับ เนี่ยดอกลึกนะดูดอกลึก เดี๋ยวทำสีกระทะล้อให้ใหม่นะครับ มาดู สีท่อนเกียร์กับสีท่อนเครื่องฮะเดิมๆนะครับ โดยรวมนะครับรถไถ L3408Di ฮะ ถ้าจะหารถราคาถูกๆ ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 170,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับผม ตัวนี้พร้อม 170,000 บาทได้ใบมีดหน้านะครับถ้าเกิดจะเอาพวกโรตารี่หรือว่าจะเอาผ่านก็ เดี๋ยวคุยกันอีกทีนะครับอันนี้ มาถ่ายที่โกดังที่ ด้านหลังร้านนะครับ ที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรเดี๋ยวผมรีวิวเครื่องยนต์ให้ฟังนะครับ ดูท่อนท้าย เครื่องเกียร์คันนี้ผ่านเลยนะครับเครื่องเกียร์คันนี้ผ่าน ใช้ไม้กันสั่นลำบากนิดนึงครับ โอเคครับฟังเสียงกันเลย แน่นนะฮะใบมีดหน้า เดี๋ยวฟังอีกรอบนะครับ สตาร์ทให้ฟัง โอเค เปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ทนะเครื่องแน่นมากเลยครับ ไม่มีควันขาวนะครับ ควันออกท่อระบายไม่มีนะครับ เครื่องเกียร์ผ่านเดี๋ยวเปลี่ยนยางคู่หน้าให้ใหม่ครับ เพลาหน้านี่ทำมาร้านทำมาดีมากครับหมดไป10,000 กว่าบาทเฉพาะเพลาหน้า ก็ขอจบการรีวิวครับสนใจติดต่อร้านมณีแทรกเตอร์ป่าติ้วยโสธรนะครับผมเบอร์โทรก็เบอร์โทรใน YouTube เลยครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ครับ ท่านใดสนใจติดต่อครับ ขอบคุณสำหรับการรีวิวครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะทำประวัติรถไถคูโบต้ารุ่น L3408 นะครับตั้งแต่เริ่มแรกที่เข้ามาประเทศไทยครับ ขอบคุณที่ติดตามชมช่องมณีแทรกเตอร์ ขอบพระคุณครับ